มันคือใบมีดขนาดใหญ่ที่เจ้าบีบอัดธาตุเมื่อวานนี้ ทุกคนเป็นคนตั้งชื่อให้เชียวนะ เป็นไง ชื่ออย่างเท่เลยใช่ไหมล่ะ เมื่อวานเป็นศิษย์พี่ใหญ่ที่ปล่อยข้าไป ไม่ ข้าไม่ได้ปล่อยเจ้าไป แต่เป็นเจ้าที่เมตตาข้า ข้าโล่งใจมากที่ได้ยินสิ่งที่เจ้าพูดเมื่อวานนี้ ผลของการฝึกเมื่อคืนนี้ ค่อนข้างจะชัดเจน ข้าพบวิธีของตนเองแล้ว อาจารย์เคยพูดว่าถ้าอยากจะแข็งแกร่งขึ้น ก็ต้องหาหนทางของตัวเองให้ได้ เพื่อจะยกระดับของตนเองให้สูงขึ้น เสี่ยวถัง ข้าขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยแบ่งปันข้า ข้าเป็นหนี้บุญคุณกับเจ้า เมื่อวานพวกเขาคุยอะไรกันนะ การควบคุมองค์ประกอบของเสี่ยวถัง ช่วยให้แรงบันดาลใจกับข้ามากมาย ยินดีกับศิษย์พี่ใหญ่ด้วย สุดยอดเลย ข้าก็อยากถามเหมือนกัน เสี่ยวถัง องค์ประกอบของเวลา เจ้ามีความเข้าใจกับมันหรือเปล่า ความลึกลับของเวลาข้ายังต้องขอคำแนะนำจากศิษย์พี่ ข้าไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของเวลาเลย เจ้าไม่เข้าใจ ความเข้าใจจะช่วยให้ข้าใช้ชีวิตอยู่ได้ เราเริ่มชั้นเรียนกันเถอะ วันนี้มาทบทวนการแบ่งลำดับชั้นของเผ่าอสูรกัน ถังซาน เจ้าเพิ่งมาใหม่วันนี้ ข้าจึงจะขอพูดอีกหนึ่งรอบ นี่คือความรู้ที่ข้าต้องการเรียนรู้มากที่สุดในตอนนี้ เผ่าอสูรแบ่งระดับสายเลือดออกเป็นห้าระดับใหญ่ๆ พวกเราเหล่าข้ารับใช้จะไม่อยู่ในหมวดหมู่นี้ ระดับที่ห้าคือเหล่าสัตว์ประหลาดที่ต่อสู้ไม่เก่ง ตัวอย่างเช่น เรื่องทั่วไปเลยนี่ ระดับที่สี่จะเป็นเหล่าสัตว์ประหลาดที่พบบ่อยที่สุด และมีจำนวนที่มาก ยกตัวอย่างเช่น เผ่าหมาป่าวายุ ที่เกิดมาจะอยู่ระดับที่สอง และเป็นการยากที่จะเหนือกว่าระดับที่เก้า เผ่าหมาป่าวายุเป็นเพียงระดับที่สี่เองงั้นหรอ ระดับที่สามารถกล่าวได้ว่าเป็นแกนนำของเผ่าอสูร จะเป็นไปได้ที่พวกเขาจะทะลวงผ่านระดับที่สิบ และฝึกฝนจนถึงระดับพระเจ้า แต่ไม่สามารถไปถึงระดับที่สิบสองได้ ระดับที่สิบสองในโลกก่อนของข้า ที่สอดคล้องกันควรจะเป็นระดับเทพเจ้าขั้นหนึ่ง ระดับที่สามและสี่ของเผ่าอสูรจะเป็นกองกำลังหลัก และในระดับที่สองจะเป็นอีกโลกหนึ่งเลยล่ะ สัตว์ประหลาดระดับที่สองเรียกได้ว่าเป็นปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ทุกตนมีศักยภาพที่จะฝึกฝนจนถึงระดับปีศาจบรรพกาลระดับสิบสอง พวกมันสืบทอดสายเลือดสีทองของเผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ ยืนอยู่บนยอดพีระมิดของเผ่าอสูร หากมนุษย์เราอยากขึ้นไปถึงระดับนั้น อย่างน้อยต้องมีใครสักคนที่สามารถฝึกฝนถึงระดับนั้นได้ จึงจะเป็นความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียว ส่วนระดับที่หนึ่ง ในสมัยโบราณเราเรียกระดับนี้ว่าปีศาจสวรรค์ มรดกของพวกเขาเกี่ยวข้องกับชีวิตและความตายของเผ่าอสูรทั้งหมด ปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมดจะต้องปกป้องพวกเขาตามความรับผิดชอบของตนเอง พวกมันถ้าได้รับสายเลือดจากพวกเขาแล้ว จะสามารถฝึกฝนได้จนถึงระดับที่สิบสองได้เลย ในบรรดาเผ่าปีศาจ ระดับปีศาจสวรรค์มีทั้งหมดเจ็ดตน เจ้าเมืองเจ็ดเมืองใหญ่ของเผ่าปีศาจล้วนแล้วแต่เป็นทายาทของปีศาจสวรรค์ สายเลือดระดับหนึ่งเทียบได้กับเทพขั้นหนึ่ง และมีความเป็นไปได้ที่จะแตะระดับราชันเทพเจ้า ดูเหมือนข้าจะตัดสินเกี่ยวกับดาวเคราะห์ใบนี้ผิดไป ระดับจักรวาลแห่งนี้ สูงกว่าที่ข้าคิดไว้มาก ถึงจะพูดได้ว่าข้าเป็นคนเดียวที่ฝึกฝนฟื้นฟูระดับราชันเทพเจ้าได้ แต่ข้าก็คงไม่อาจพลิกโฉมมนุษย์ได้อยู่ดี ต้องการเป็นผู้พิทักษ์ของข้าไหมล่ะ ข้าสืบทอดสายเลือดระดับที่หนึ่งเพียงคนเดียวในที่แห่งนี้เชียวนะ อย่าไปฟังเขาโอ้อวดนะ สายเลือดจิ้งจอกของเขาเบาบางเกินกว่าจะข้ามผ่านระดับที่สี่ได้ด้วยซ้ำ เฮ้อ เฉิงจื้อ ข้าไม่มีเพื่อนแบบเจ้า รุ่นพี่ การเปลี่ยนร่างเทพอสูรของท่าน มีสายเลือดอยู่ระดับใด เผ่าอินทรีปีกทองล้วนมีสายเลือดสีทอง เป็นสายเลือดระดับที่สอง ไม่แปลกใจเลยที่เมื่อวานที่ข้าดูดซับผลของการเปลี่ยนแปลงโดยรวมนั้นดีขึ้นมาก ดูเหมือนว่าสายเลือดของหมาป่าวายุ เสือดาวจรัสแสง และเขาเดียวจะอยู่ระดับที่สี่ เนตรวิญญาณและอินทรีปีกทอง น่าจะถึงระดับที่สามแล้ว ดูเหมือนนอกจากความเข้มข้นของสายเลือดแล้ว ระดับของสายเลือดก็สำคัญไม่แพ้กัน คลาสนี้มีความสำคัญกับข้าจริงๆ ตอนนี้ข้าจะให้พวกเจ้าถามคำถามที่สงสัย ถังซาน เจ้าเป็นคนแรกที่จะถามคำถาม อาจารย์กวน เมืองเคอรี่ที่พวกเราอาศัยอยู่ ปีศาจสวรรค์เผ่าไหนหรอครับ ที่ปกครองเมืองนี้ เมืองเคอรี่จะเป็นจักรพรรดิปีศาจนกยูง นกยูงคือราชาของเหล่านก จักรพรรดิปีศาจนกยูง เป็นผู้นำของเผ่าปีศาจที่บินได้ทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ราชาปีศาจนกยูงรุ่นก่อน เสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ แม้ว่าเขาจะมีสายเลือดสายตรงที่สืบทอดมา แต่ก็ยังไม่ถึงระดับจักรพรรดิปีศาจ ราชาปีศาจนกยูง หรือว่าจะเป็นนกฟีนิกซ์ หลังเลิกเรียน อาจารย์กวนครับ ข้าขอลาหลังเลิกเรียน ไปเดินเล่นในเมืองนะครับ เข้าไปในเมือง เข้าไปในเมือง ไปหากุยกุยงั้นหรอ ครับ ข้าอยากถามสถานการณ์ของอาจารย์หวังด้วย ได้สิ แต่เจ้าไปคนเดียวไม่ได้ ให้ปิงจี้ไปกับเจ้าด้วยสิ และเจ้าไม่จำเป็นต้องถามกุยกุย พวกเราจะรวบรวมข้อมูลของอาจารย์หวังเอง การเคลื่อนไหวในครั้งนี้ไม่ใช่เล็กๆ เผ่าปีศาจทั้งสองเผ่าเพิ่งเกิดการทะเลาะกัน ว่าไงนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงอาจารย์หวัง เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับคฤหาสน์บรรพบุรุษหมาป่าวายุ เจ้าต้องจำไว้ เจ้าต้องระวังความปลอดภัยของตัวเองให้ดี ไปหาป้ากุยงั้นเหรอ ไม่ใช่หรอก ข้าจะไปหาเหมยกงจือต่างหาก หลังเลิกเรียน ถังซานและอู่ปิงจี้ออกเดินทางไปด้วยกัน เมื่อวานนี้ข้าลองดูแล้ว ธาตุน้ำแข็งค่อนข้างเสถียรมาก การรักษาความหนาแน่นทำให้มันมีความเสถียรขึ้น ตอนนี้ข้าคงไม่สามารถควบคุมมันได้ดี นั่นทำให้ข้ายากที่จะจินตนาการว่าเจ้าบีบอัดธาตุลมได้ยังไง บางครั้งความเสถียรก็ไม่จำเป็นต้องทรงพลังที่สุด การเพิ่มความไม่เสถียรที่พอควบคุมได้ลงไป ผลก็อาจจะดีขึ้นมาก หืม ดูข้าสิ เพิ่มกลุ่มไซโคลนใหม่ เป็นไซโคลนที่มีความถี่ต่างกัน ทรงพลังมาก วิธีนี้ได้ผลดีกับธาตุน้ำแข็ง ที่ท่านพูดไว้เมื่อวาน ธาตุน้ำแข็งเป็นการผสมผสานระหว่างการโจมตีและป้องกัน เมืองเคอรี่ นั่นเธอนี่นา ศิษย์พี่ใหญ่ ข้าขอไปซื้ออะไรดื่มก่อนนะครับ อ่า เข้าใจแล้ว สองแก้วของท่าน ขอบใจ คนต่อไป ออกไปซะ ให้ข้าซื้อก่อน ไปต่อแถวใหม่ ว่าไงนะ ไปต่อแถวใหม่ เดี๋ยวก่อน หลังจากที่ปีศาจเม่นได้ยินแล้ว เขาก็ถอยห่างและไปเข้าแถวอย่างเชื่อฟัง เจ้าต้องการอะไร ชานมสองแก้ว ได้ เหรียญปีศาจสองเหรียญ ต้องวางเงินลงในถาดงั้นเหรอ เร็วเข้า เจ้า ทำไมถึงขายชานม หาเงินเลี้ยงครอบครัว อะ อา ซื้อแล้วก็รีบไปสิวะ นางกำลังชะลอการเติมชานม นางกลัวว่าปีศาจจะมารบกวนข้าในภายหลัง นางเป็นห่วงข้า นี่มันอะไร ชานมอร่อยมาก ไปกันเถอะ ครับ หลังอาหารเย็นในโรงแรมป้ากุย ทั้งสองก็ออกเดินทางกลับสถาบัน เสี่ยวถัง เจ้ารู้จักกับผู้หญิงที่เจ้าไปซื้อชานมไหม ครับ ส่ายหัว เจ้ารู้จักหรือไม่รู้กันแน่